Morning ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยากจะมาลองใช้ชีวิตแบบคนที่ Copenhagen กันก็คือ
ครับ โดยการ
ปั่นจักรยานค่ะ
ก็คือวันนี้จะปั่นจักรยานหนึ่งวันเลย
ใช่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ จะรอดไหม <laughs>
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเอาขาตั้งขึ้นก่อน
กลัวเลย
ทำไมเธอไม่เลี้ยวไปก่อนล่ะแอนไม่น่ารอดว่ะ ไปคืนเขาก่อนไหม ระวังรถนะคะ คือต้องเป็นห่วงนิดนึง ปกติไม่ค่อยให้ทำอะไรเองเลยนะครับ ระวังขวา <laughs> พูดไม่ทันขาดทำ <laughs> ขับไปให้เขาชนแล้ว
เอางี้ไม่ใช้รถสาธารณะเลย
ไม่
คือปั่นจักรยานกับเดินเท่านั้น
เมื่อวานเนี่ย นั่งรถแท็กซี่นะ สาม สาม stop ใช่ไหม
อืม แค่สามจุดที่เราไปอ่ะ
ประมาณหกพัน บาทแล้ว
ใช่ ก็เลยแบบ
ก็เลยคิดว่า
แท็กซี่ที่นี่แพงมากแล้วก็มีน้อยอ๋อ
ไปทำแท็กซี่หายากราคาแพง
ใช่ ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานกัน ซึ่งโรงแรมของเรามีจักรยานน่ารักมาก
นี่ อ๋อ
เช่านะ วันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโครน
วันละวัน วันพันพันหนึ่ง
ก็
แปดเก้าร้อยอ่ะ
ไม่เกินพันหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ
สองคันละ
แต่ทีเนี้ยมันไม่มีที่ซ้อน แล้วพี่เม้งอ่ะ คือกลัวความแบบกระล่องกระแล้งของหนูจะ
เราเข้าหน่อยค่ะ กะลองกะแลง
<laughs>
ฉันเกลียดคำว่ากะลองกะแลง
จะ จะจะหันกลับมาแล้วแบบหนูหายไปแล้ว หรือว่าอยู่ที่พื้น
อ่า
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม พี่เม้งก็เลยกังวลอยากหาแบบซ้อน แต่เท่าที่คุยกับพี่ๆนักเรียนที่อยู่ที่นี่แล้วนะคะ คือส่วนใหญ่อะมันไม่มีที่ให้ซ้อน แล้วส่วนใหญ่ที่เราเห็นอะไม่มี มันจะมีแต่ที่แบบมีกระบะอยู่ข้างหน้า
นั่งข้างหน้า รถขนของอ่ะ
ใช่ เหมือนรถขนของแค่นั้น แต่เราก็คือเราจะซ่านะคะ วันนี้เราจะลองปั่นจักรยานกันดูว่าจะรอดไหม
เราจะลองดูว่า ไปฮะ จะรอดไม่รอดถึงโค้งไหนเนี่ย
ไปค่ะไป
อ่ะไป ไปทำการเช่าก่อนนะ
ได้เลย
อืม
ได้แล้ว
ได้แล้วไหนสัมภาษณ์หน่อยดิปั่นจักรยานเป็นไหม
เป็น
ปั่นจักรยานสองล้อนะ
เป็น แต่แบบพูดจริงๆว่า
วันนี้ไม่น่าสวยจังครับวันนี้
หืม
แดดมันดีหรือว่ายังไงคะ
ผิวดีด้วยค่ะ
ผิวดีเหรอคะเนี่ย เฮ้ย
ชมตัวเองหนึ่ง
อุ้ย
พี่เมย์
มาร์กหน้าดีอะไรดีนะคะ ดูแลผิวหน้าดีมากนี่ดูดิเอา
เตรียมผิวดีจริง
อุ้ย มันเล่นเด้อ ไปค่ะ
เย่พร้อมค่ะ พร้อมปั่นจักรยานแล้ว
ชุดปั่นจักรยานนะเนี่ยน่าเอาไหม
ไปค่ะ หนาวนะวันนี้หนาวมากเลย
นี่ค่ะ
วันนี้พี่เองแต่งตัวน่ารักจัง
เด็ก เด็ก Denmark ครับ เป็นวัยรุ่น
ใช่
Denmark
หนุ่ม Denmark ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ จะรอดไหม <laughs>
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเอาขาตั้งขึ้นก่อน
กลัวเลย
ทำไมเธอไม่เลี้ยวไปก่อนล่ะแอนไม่น่ารอดว่ะ ไปคืนเขาก่อนไหม แอนเบรกดิแอนมีจับเบรกไว้ดิ มันมีเบรกอะ มันมีเบรกอะ จะรอดไหมเนี่ยฮะ กำเบรกดิมือไม่เห็นกำเบรกเลยเออ น่ารอดว่ะ เอ้ยไป
ขึ้นแล้ว
ภารกิจแรกเอาของไปให้น้องสาวกัน สามนาที
โอเค
แอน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 เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ เด็กคนนี้มันก็เอาเรื่องอยู่นะ เบรกด้วยเบรกด้วย นี่ฮะข้างหน้าเป็นสวนสนุกนะครับ จำได้เปล่า
จำได้อยากมามาก
ตอนแรกเราจะเช่าคันแบบนี้ <laughs>
บ้าฉันขับได้
ขับได้นะโอ้โหฉันฉันฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยค่ะ ไปค่ะ
ขับมาได้ถึงนี่เลยนะ
กลับมาไกลอยู่นะ
เราไปต่อหิวข้าวแล้ว
เราไปต่อครับอีกหนึ่งกิโลครึ่งร้านอาหารเช้าค่ะ ไหวเปล่าไอ้น้อง <laughs> ลมแรง ลมแรงเหรอคะ ลมแรงนะปลิวเลยอ่ะ ไปแล้วไม่มีลมแล้ว ถึงแล้วค่ะ นี่ ร้านนี้ หนูหนูไปเอาคิวไหม อ่าหนูเตาะเตาะไว้เลยเตาะรถเลย <laughs> จอดไว้ระวังล้มนะ
สายทัฟเฟิลอย่างพี่เม้งอาจจะกรีดอันนี้ก็ได้นะ เยิ้มเยิ้ม <laughs>
คือน้ำลายแล้วนะ
เฮ้ยคิวต่อไปเราแล้วเหรอ
ครับ คิวต่อไปแล้วค่ะ เลือกไว้เลยนะคะ
เลือกไว้อยู่ค่ะแคปไว้อยู่
นี่ก็คือไปต่อฮะสถานีต่อไปไปถ่ายรูปที่ สวนสาธารณะ ไหวไหมอีกเจ็ดนาที ไฟแดงไฟแดง ถึงแล้วค่ะ
ไหนคะ
park เนี่ยค่ะ แต่ว่าของเราต้องเข้าไปอีกข้างใน เป็นสวนสาธารณะฮะ แบ่งสีแดง สีดำ แล้วก็สีเขียวอยู่ด้านใน นี้เราอยู่โซนสีแดงอยู่ นี่ถึงแล้ว ตรงนี้เป็นสวนสีดำ แล้วก็ข้างในเป็นสวนสีเขียว ไปไงครับคุณ แยกปัจจัยเหรอ มา ไปค่ะ เร็ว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 ระวังขวานะ ขอไปหามุมถ่ายรูปก่อนนะฮะ
ถ่ายรูปสิบนาทีกลับ โอเค
มันชันมากอ่ะ อุ้ยแอนมันชันนะ มันชันนะ
ใช่รองเท้าหนูลื่นด้วย <chuckles>
นะฮะ
โอเค หิวแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็คือไปทานข้าวต่อ
ใช่ค่ะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ แต่ว่าชื่อร้านเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลยนะคะ เพราะว่าไม่กล้าอ่านออกเสียง <chuckles> ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะ
ออกออกเสียงไม่ออกสักพักร้านเลย
ใช่ แต่ว่าเป็นร้านเด็ดแน่นอน
นะครับ เป็นร้านอาหารทะเลนะครับแอน
Let's go ค่ะเดี๋ยวขอปั่นจักรยานก่อนนะคะ
สิบหกนาทีครับรีบไป ระวังรถนะคะ คือต้องเป็นห่วงนิดนึง ปกติไม่ค่อยให้ทำอะไรเองเลยนะครับ ระวังขวา <laughs> พูดไม่ทันขาดทำ <laughs> ขับไปให้เขาชนแล้ว แอนใส่แว่นดูดีนะ เมื่อกี้เกือบโดนรถชนแล้วนะ
อ่าฮะ
<laughs> ร้านนี้ค่ะ เปิดหรือยังคะ เปิดแล้ว แอน <laughs> ดูกระโปรงนะฮะ เสื้อไปติดล้อนะฮะ <laughs> หงุดหงิดแล้วนะฮะ aggressive นิดนึงนะฮะ เตาะเตาะก่อน เตาะก่อน เตาะ
ชุดเลอะแล้ว
ชุดเลอะแล้ว <laughs> เอาไป
กินสองร้านทีเดียวเลยได้ปะ
อันนี้เราจะมาถล่มร้านอาหารทะเลดูนี่ นี่ มิชลิน
ต่างๆใดๆ
ไกด์ สองพันสิบ ไปค่ะ หน้าตาดีได้อยู่นะ
เพิ่งจับมาเมื่อกี้เลย
เพิ่งจับมาสดๆเลย
อันนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ง่วงนอนแล้วเหรอ อันนี้เพิ่งจะสองทุ่มเองนะคะ ใช่ สองทุ่มไทยนะ แต่ประมาณบ่าย บ่าย บ่ายโมงที่นี่ ตาตา
ถูก
ตาจะหลับแล้วสู้อยู่แล้ว ปล่อยให้คนหิวสั่ง <laughs> เป็นตัวเลยเหรอคะเนี่ย
เอาจริงๆหนูเป็นคนกินเยอะมาก
ค่ะพี่รู้ว่าหนูเป็นคนทานเยอะมากเอาจริงๆทานเยอะเลยนะวันนี้คนเดียวหมด แล้วเดี๋ยวเรามีปลาเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ปลาจานใหญ่กว่าโต๊ะนี่เอาจริงๆเดี๋ยวดูโต๊ะนี้นะครับปลามาจานใหญ่กว่าโต๊ะนี่ นี่เอาออก
โอ้ พี่บี คบกับพี่เมงมาเป็นสิบปีแล้วอะ ไม่เคยต้องแกะกุ้งแกะปูแกะอะไรใดๆทั้งนั้นจนตอนนี้ทุกวันนี้คือเรียกว่า เรียกว่าเป็นง่อย <laughs> อันแน่จัดจานให้ด้วยนะคะ โอ้ my god นึกว่าโนมา
Enjoy
<laughs> เกินไปมากๆเอ้ยขอบคุณค่ะพี่เมง
เล่น weight เยอะนะกล้ามใหญ่เลยปู Enjoy
ปกติเราก็จะทานอาหารทะเลกับน้ำจิ้มซีฟู้ดถูกไหมคะ แต่จริงๆแอนอยากให้แนะนำเลยนะว่าถ้ามาต่างประเทศเราก็เป็นเมืองที่เขาแบบเด่นๆเรื่องซีฟู้ดหรืออะไรอย่างเงี้ยของเขาอะค่ะ อยากให้ลองแบบลิ้มรสอาหารของเขาเลยก็คือแค่มะนาวบีบมะนาวก็คือกรี๊ดแล้ว เพราะว่าจริงๆแอนมองว่าไม่อยากให้อะไรมากลบรสชาติความหวานความสดของเอ่อตัววัตถุดิบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะลองอาจจะถ้าไม่ไหวลองคำหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วทุกคนจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยแบบโอเคมันหวานในตัวของเขาเองอะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องไปปรุงอะไรเยอะมาก แต่แอนอะให้เลยเวลาเมืองนอกคือไม่ต้องการให้อะไรมากลบรสชาติของอาหารแน่นอนนะคะยังไงก็แนะนำให้ลองทานแบบที่เขาเสิร์ฟมาเลย ไม่ต้องราดน้ำจิ้มอะไรลองดูนะคะ มาแล้วเมนูที่พี่เม้งนะคะ
ปูหา
ตั้งใจมาทานเลยเมนูนี้ มาร้านนี้ต้องได้ทานเมนูนี้
ใช่ค่ะตั้งจานเมนูนี้เลย
ใช่ บอกแล้วว่าไม่ต้องหั่นหรือว่าแกะอะไรอีกต่อไป <laughs> นี่โต๊ะข้างๆเขาทานแค่นิดเดียวนะพี่เม้งเขาทานแค่คนละจานเรานี่ตอนนี้เราห้าเมนูได้แล้วนะ
ห้าเมนูแล้วนะ
คือจะวางธรรมดาไม่ได้เหรอคะ
นี่ต้องจัดจานนะ ดูน่ากินครับเนี่ย
<laughs> น่ากินจริง
อิ่มไหม
อิ่มมาก อร่อยมาก เมื่อกี้ได้ไป kitchen tour ด้วยนะคะ
เจ๊ เป็นไงคะแค่ในห้องน้ำอ่ะรู้สึกไหมมันเหมือนมีเสียงน้ำเสียงน้ำหยดดังมากแบบ
มีน้ำหยด ดีมาก
feel เหมือนแบบอยู่ใต้ท้องเรือ
ที่นี่เขาเขาคิดมาแล้ว
นี่นะฮะ เซอร์เรานะฮะเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับ ดีมากเมื่อกี้เช็คบิลออกมา
เก้าพัน
หมื่นหนึ่งอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
เขาให้กดสวิตสวิต
สองคนหมื่นหนึ่งแต่ไม่แต่แอนกับพี่เมงอะสั่งเยอะสั่ง lobster สั่งปลา
เมื่อกี้สั่งเยอะสั่งเยอะ ห้าหกเมนูอ่ะ
เยอะเยอะเยอะมากอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆหลายๆอย่างก็อร่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
นะครับ
อืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อ
ลองดู เดี๋ยวไปต่อเพราะว่าวัน
มีนัด
นะคะจะไปเจอ
แม่มีนัดนักเรียน
นักเรียนนะคะที่เรียนกับแอนออกกำลังกาย
นักเรียนที่
training ออนไลน์นะคะ อยู่ที่
Copenhagen <laughs> ครับ
Copenhagen นะคะ
ไปทานต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่ๆเขาจองร้านเค้กที่ดังที่สุดในนี้มาให้นะคะ
ไปครับ
เก่าแก่ที่สุดด้วย
อ่ะไปสตาร์ทสตาร์ทรถรอฮะ
ไปค่ะสตาร์ทรถค่ะ
ร้านนี้ผมหามานะครับ เขาบอกว่าเป็นร้านเบเกอรี่ น่าจะเป็นที่แรกของ Copenhagen ไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่านะ แต่เขาบอกว่าเป็น
เห็นพี่เขาบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่มาก
ใช่
กินเค้กกัน
เราจะไปกินเบเกอรี่ครับเป็นกินเค้ก
แต่เราไม่ค่อยกินเค้ก แต่เราจะมาดูกันว่าเมืองที่เก่งเบเกอรี่จะทำให้แอนอร่อยกับเค้กได้ไหม
อยากเห็นไหม อยากเห็น กินคำหนึ่งแล้วทิ้งอ่ะ ให้คนอื่น
ให้พี่เมงก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ไปครับ <laughs> สอยรถกันแล้ว หนูหนูจะไม่สอยรถเขาแล้ว นี่
โอ้ร้านสวยจัง
โอ้ต้องต่อแถวนะคะ
ค่ะอยู่กับพี่ๆนะคะค่ะ
ชื่ออ๋อค่ะ
พี่อ๋อนะคะ
พี่อ๋อง
แล้วก็พี่โอ๊
พี่โอ๊ต
อ่า
ตนะคะ
train ไปสี่เดือนนะคะ ก็เอวลดไปสี่นิ้วได้มั้งตอนนั้น
โอ้ my god
ไอ้มาถึงขายของให้เลยครับเนี่ย
นี่คุณแม่หลังคลอดนะ
เอ๊ดู
น่ารักมากแล้วก็วินัยดีมากนะคะ นี่พี่สาวคนสวยอีกคนนึงค่ะ
พี่โอ๊ตฮะ
เป็นไงบ้างคะ
train ได้หนึ่งเดือนเกือบสองเดือนแล้วเนาะ
อ่าเกือบสองเดือนแล้ว
ก็ ก็ดีมากเลยค่ะน้องแอนเอวลดไปสองนิ้วไม่น่าเชื่องงตัวเอง
โอ้
คุณแอนเหมือนคุณจ้างมาเลยนะคุณเนี่ยหน้าม้าคุณไหมเนี่ยสองวันเนี่ย
พี่พี่บอก
น้องแอนคือ my inspiration
ใช่ แต่ละคน firm มาก น่ารักมาก
อันนี้มาตรวจการบ้านข้ามประเทศเลยนะ
ใช่ใช่
นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง train เจอหน้ากันก็หุ่นดีขนาดนี้อะนี่ถ้าเจอหน้ากันทุกวันนี้ก็โอ้โห
อ่า เป็นไง
เดินสับสับเลยนะคะ
หนูชื่ออะไรคะ ฟอร่า ยิ้มหวานๆสักครั้งหนึ่งสิคะ
พี่เมงแพ้เลยนะ
ได้แล้ว
แพ้เลยพี่เมง
ได้แล้ว อุ้มอุ้มเป็นหรือเปล่า อุ้มเป็นหรือเปล่า อย่าไปทำลูกเขาหล่นนะหาคืนเขาไม่ได้นะแบบนี้น่ารักแบบนี้นะคะ
สามเดือนน้องสามเดือนน้องสามเดือน
ซ้อมก่อนนะคะ ซ้อม โอ
อยู่กับ้ใครก็ได้เนี่ย
ย อืมน่ารักจังเลยล
สั่งกันแลู้วใช่ไหม
ก
เมื่อกี้ผมแอบชิมไปนิดนึงครับคุณแอนครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยที่สุด คุณพี่บอกว่าเป็นเค้กที่แพงที่สุดที่นี่
ตื่นเต้นคำแรกนะคะ เป็นไงคะ อร่อยจริง ไม่ได้หวานแบบ
สปอร์ตเค้กก่อนเนี่ย
อร่อยแอน แอนทานถั่วเลยค่ะ
จะกินหรือไม่กินอ่ะลูก
ขอครีมน้อยหน่อยแล้วกันนะคะ
บรรจง
อุ้ยแล้วถั่วก้อนใหญ่มาก
ก็ชิ้น ก็ชิ้นจะกินไหม
โอเคเข้าใจนักเรียนแล้ว
<laughs> นี่นี่กินเค้กต่อหน้านักเรียนแล้วนะฮะ วาร์ปมาอยู่นะฮะพี่พี่ทำช้อปปิ้งนะฮะแต่ทิ้งจักรยานนะฮะวิ่งมานี่กันนะฮะ
พี่เมนขา ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับเทปนี้ช็อปทั้งหมดหนึ่งล้านบาทไม่ใช่
โดนตั้งแต่ ไม่ใช่
วันนี้คือปั่นจักรยานพาคุณพาอะไรมากับผมนะเนี่ยเนี่ยฮะได้แล้วฮะได้ของแล้วฮะ
เล็กๆน้อยๆค่ะ เย้ โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ mission complete นะคะ วันนี้เราก็เที่ยวทั้งวันโดยการปั่นจักรยานแล้วก็เดินอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ครบหมดเลยนะคะ ทั้งไปทาน breakfast ไปถ่ายรูป แล้วก็ไปมื้อกลางวันนะคะ และรวมถึงไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ happy มากเลยอยู่ที่นี่อยากซื้อจักรยานเลยพูดจริงกลับไปอยากขับจักรยานเลยก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นการเที่ยวที่ได้ออกกำลังกายไปด้วยตลอดเส้นทางเลยนะคะ happy มาก และเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นมื้ออาหารที่เรียกว่า experience สุดๆเลยนะคะ แล้วก็แอบบอกว่าปังมาก รอติดตาม อี พี หน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย